กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยฟรีนะคะ ลงให้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 หรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือวันที่ 8 นี่แหละ จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าลงให้ก่อนแน่นอนนะคะ ไปเอาได้นะคะในบ้านลงเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ เพราะว่าเปิดให้พี่ๆนะคะ ที่เข้าอยากเข้าบ้านเนาะเพราะว่า หาน้องสาวโซ่นะคะ เห็นอยู่นะคะ พิมพ์ไว้อยู่นะว่ารอเข้าบ้านนะคะ ก็เลยโอเคนะคะ เปิดให้เข้า นะคะ เปิดให้เข้าเลยนะคะ ทีนี้เนาะเผื่อใครอยากเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เห็นไหมพี่น้องตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดมีเยอะนะคะ เพราะว่าน้องสาวโซ่ไม่มีที่ไหนแล้วให้น้อยไปกว่านี้นะคะ ถ้ามีที่อื่นนะมาบอกน้องสาวโซ่ได้นะสำหรับสายด่วนแบบนี้นะคะ 79 หลุดเนาะ26 มาตัวกลับนะ ตัวแถมแม้ไม่มานะคะ พี่น้อง 47 หลุด 47 นะเมื่อวานน้องสาวโซ่เอานะ ของวันที่ 7 นะ แต่ไม่มานะคะ เงินหลายพี่น้อง 15 นะคะ 15 เม็ดเดียวเรามาเนาะเราเจาะไม่เข้านะคะ 82 หลุดนะคะ 89 หลุด 65 มานะคะ 65 95 ก็เข้านะคะนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ 59 65 มาทั้งตรงมาทั้งกลับเป็นไงล่ะทีนี้ เป็นไงล่ะพี่ๆโพดโพบุงโมซัมโอนนะคะ วันนี้มีเวลาโมนิดหนึ่งนะคะ ปกติก็จะรีบให้แนวทางนะคะ ก็รีบไปนะคะ กลัวพี่ๆเบื่อนะคะ ไม่อยากได้ยินเสียงน้องสาวโซ่เนาะพูดเยอะคนอะไรนะคะ พูดเยอะพูดก็ไม่ค่อยชัดนะคะ ไม่ค่อยชัดนะพี่น้องนะ เพราะว่าน้องสาวโซ่นะคะ เป็นคนมุกดาหารนะคะ เป็นคนอำเภอดงหลวงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดภาษาโซ่นะคะ ไม่ใช่ภาษาสวย ไม่ใช่ภาษาเขมร แล้วก็ไม่ใช่ภาษาเขาเรียกว่าภาษาอะไร เพราะว่าบ้านน้องสาวโซ่นะคะ ไปดูได้นะคะว่าคนมุกดาหารนะคะ มีกี่เผ่านะ บ้านน้องสาวโซ่มี8เผ่านะคะ มี8เผ่าแล้วก็มีหลายภาษานะคะ แต่ว่า ลองแข่งพูดภาษากับน้องสาวโซ่สิ ภาษาบ้านตัวเองนี่ชนะเลยนะ พูดไม่หยุดเลยรัวเลยนะพี่น้องนะ แต่ว่ากลับบ้านไปทีหนึ่งนะ ไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ย นะเขาก็ทักมาว่าอุ้ยมารอบนี้ลิ้นแข็งนะเขาว่าอย่างนี้ เขาว่าพูดภาษาบ้านตัวเองไม่ค่อยชัด น้องสาวโซ่ว่าก็พูดปกตินะ เพราะว่าก็คุยกับแม่คุยกับเพื่อนอยู่ทุกวันอยู่นะพี่น้องภาษาบ้านตัวเองนะ ก็แปลกเนาะว่าทำไมว่าพูดแข็งๆนะ แต่ว่าน้องสาวโซ่ก็ว่ายังพูดเหมือนเดิมหรือว่าคนที่เขาฟังนะคะ อาจจะเพี้ยนๆเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านเป็นปี แต่ว่าตัวเองก็มีความรู้สึกนะคะว่าพูดชัดเหมือนเดิมนะคะ แต่คนฟังเขาว่าแข็งนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ อะไรอย่างงี้ เนาะ พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดนะ พูดภาษาอีสานก็ไม่ชัดนะ พูดภาษาโซ่นี่รับรองเป็นที่หนึ่งนะ พี่ไปฟังได้นะ ภาษาโซ่นะ ลองพิมพ์ดูมุกดาหาร อำเภอดงหลวงนะคะ มีภาษาอะไรบ้าง ลองไปฟังดูนะ พี่น้องนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ไม่มีใครอยากฟังนะ แต่อยากพูดให้ฟังนะพี่น้องนะ บางทีเนาะให้แนวทางรีบให้รีบหนีนะคะ ก็ไม่ได้แนะนำตัวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น FC เก่าก็จะรู้นะคะ 7007 นะคะ 2772 นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า 8668 นะคะ อันนี้น้องสาวโซ่คำนวณเจอทั้ง 89 แล้วก็ 86 นะ พี่ๆจ๋า แล้วก็จะเป็น 24 ตามอีกแล้ว 24 เมื่อวานก็ตามแต่ไม่มานะคะ 69 นะคะ อันนี้อย่าลืมนะ อย่าลืม 89 นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่เขียน 89 ให้ เพราะว่าคำนวณเจอนะคะ เจอทั้ง 8 ทั้ง 9 แต่ต้องมีตัวแถมนะ เป็นเคล็ดนะพี่น้อง ถ้าไม่มีตัวแถมรู้สึกว่าแม่นี่นะแนวทางก็ได้โพดโพบงโมบักแตงนะคะ โอเคนะคะ น้องสาวโซ่มีตัวแถมให้นะคะ จะแถมตัวไหนล่ะเยอะซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวพี่ FC บอกว่าแถมให้ครบ100ตัวไปเลยน้องสาวโซ่นะคะ โพดโพบุงโมบึกแตงนะคะ สงสารน้องสาวโซ่แน่นะคะ โอเค แถมตัวนี้แหละ2926นี่แหละแถม เป็นเคล็ดนะใครไม่ตามตัวแถมก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องนะเพราะว่าบางทีให้ตรงๆเป๊ะๆอย่างนี้มันไม่มานะมันต้องมีตัวแบบแถมไปน้อยนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตัวเด่นนะน้องสาวโซ่ก็ให้ไปแล้วนะคะแค่ไม่กี่คู่5คู่เนาะ1 2 3 4 5 5คู่เน้นๆนะไม่มีเพิ่มก็คือเพิ่มเติมก็คือแถมนะอย่าไปนับตัวแถมแล้วกันนะพี่น้องนะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่นะคะพี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะอยากเข้าบ้านแล้วก็บอกว่าเข้าไม่เป็นนะต้องดูนะ S นะตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวใหญ่จะมีแค่ตัวเดียวนะคะตัว S นอกนั้นก็จะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยแล้วก็เป็น8805นะคะเนาะ S นี้จะเป็นตัวใหญ่นะ O นี้เป็นตัวเล็ก D เล็ก S A เล็กหมดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะน้องสาวโซไม่สนับสนุนการพนันใดๆสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ